แค่นี้
หายสุขนอนหัก
บอสหนู ชอบแก้มเล็กขอบคุณบอสค่ะคนละห้าร้อยเอาขึ้นหรอ
เอา ปีที่แล้วหนูก็รอดค่ะแม่ดู
ใครจะสมบูรณ์ก็สมบูรณ์
ตอนนี้วืบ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 อยู่สมอง
ปีนี้ ไม่ยังจากคน
ไม่ใช่ใครรอดชีวิตแบบสภาพดีแม่ให้คนละห้าร้อย
นี่
แม่
ไม่หายไปไหนเลย
แม่แอนแม่แอนฟูมูลสองขวดต้นแก้ง
รอดแบบรอดบอฟังรอดหนึ่งครับดี
จ้ะ
สองมาไปไหน
เออ
อันนี้ครับเป็นภาพอะไร
โอเค ป้าตีโต้เราไปเตะบนก็ไม่ได้กินเป๊กๆอยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ยบอสค่ะ
หนูอยู่เตยล่าค่ะ
บอส
แม่แอนแม่แอน
ยอยัง
สองขวดต้นแก้งอ่ะ
มันบ่มี
โทรมา
มันยังบ่มี
บอสที่นี่มีอยู่บอสที่นี่มีอยู่
ไม่ทำอะไรสุด
อุ้ยอะไรขาวจุด คนดูสี่ร้อยห้าร้อย สวัสดีครับ ร่ำร่ำรวยๆนะนายห้างบิ๊ก ขอบคุณครับ ดีซี่ในหกโมงเช้า
เต่าเนี่ยบางวิธีไป
หกโมงเช้าแล้วเวทีอะไรเก็บ
ก็ได้เป็นคนเก็บทุกอย่างมันเก่าพี่น้อง เก็บทุกอย่างมันเก่าเหมือนเดิม บอสพี่ยังอยู่เหมือนเดิม
หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
เก็บเวที
ขยะเบิ้ง
เก็บเวทีเก็บมัน
มือไผ่สิมาคอยสิมาซอยเพลงเพลงเกี่ยวขยะอ๋อ พรุ่งนี้ใครจะมาช่วยเพื่อนพี่เลี้ยงเกี่ยวขยะ ขยะเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรหรอก เราเก็บเองก็ได้เพราะเราทำบุญ
บ่าวผู้ไทยเจ็ดร้อย มานี่เป็นซูมกล้องดิ ภาพลักษณ์ดูดีเหรอ ความจริงทิ้งลูกน้องอย่างนี้เหรอ ภาพลักษณ์โพสต์บนนะอย่างนี้เหรอพี่จุ้น ไป ทำแบบหาแบบ อ่าเบนซ์ศิลภูมิ
ใส่เนาะ
ภาพลักษณ์ใส่ร้ายเหรอ โพสต์อย่างนี้อย่างนี้เหรอตัวจริงไม่เห็นอยู่เลยนะ เออ หัวหน้าอะไรไม่เห็นอยู่คุณน้องนี่จบเลยใช่ไหม เห็นไหม ขนาดบอส ต้องมารอคุณอันนี้ใจไม่ใจ ที่เกียบไปพูดครับ
<laughs>
ก็กำลังการเท่านี้ฉัน
สดแจ้ง คนดูกลับหมดแล้วครับเหลือไม่เหลือประมาณไม่ถึงร้อยชีวิต
ข้างนอก
ไอเวียนไปทำความสะอาดครับ
อันนี้น้องไส้ มานี่มานี่มานี่
คนที่อยู่ถึงสอดแจ้ง
อันนี้อายกับน้อง
ไม่ถึงร้อยชีวิต
ผู้ใดสิหมอสูงกับบริษัทคอยเอาพี่น้องครับไอพี่น้อง เบิ้ง ครับตอบ ผมไม่ได้บอกเรื่องห้องนอนที่ดูนี่บอกเรื่องความสามารถ ซึ่งมือเขารอให้กินอะไร มันจะบอก รอให้ตายแต่ว่าไม่มีความสามารถกินมันไม่ได้
ไอเวียนสู้ความสามารถได้
อันหนึ่งสองสาม โอ้ย
ไอไอไอกันล่องที่ล่ะ
รอก่อน อันนี้ก็รอ
ผมรอพอสวยเวียน
มานี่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 อายุนี่อายุอะไร
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
พศสองห้า พูดฟังให้พูดมาฉันเบิ้งฉันนี่มาพูด
ว่า
อืม
ว่าว่าซี่เลย
หกสี่เก้า
ผมว่า มอดกับนานิด
คลิปนี้ฝากถึงพี่จุนด้วย เวลาบ่นอย่าบ่นให้น้องเวลาหยิบของไม่มาหยิบ ด่าพี่จุนแล้วนี่ เห็นไหมนี่ให้แฟนยี่มาหยิบของได้ไงนี่ ให้แฟนไม่ยืมมาเก็บของได้ไง ขยะขึ้นลายสู นิกกี้ผู้ชายหลังกล้องหลังไม้เนี่ยของ หลังเล่น ขยะหลายแห้งพี่น้อง คนนี้น่ะ คนนี้น่ะ คนนี้น่ะควรให้รางวัลกิตติบัตรเพราะอะไรมาในเช้า ร้องกะ เอา เอาที่แพ้จุนไรช่วงมันบอก ที่นี่ฉันเลย นั่น ใช่เว้น เอ็นเอ็นนิกกี้ บอกเรื่องจริง
เสียออกเมื่อเลยเด้
เอาบอก
แมน
ใส่ไม่รู้ได้ฉันนี่ ได้ฉันนี่ คนดูสามหมื่น
ว่า โอ้ย
จริงๆ
คนบางหลาย โอ้ยเนาะ
มีอย่างบอกเอฟซีบอ
ฮะ
ใส่รูใส่ รูครับ
การฉี่
วันจะมาถ่ายรูปน้ำนี่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอถ่ายรูปครับ
มา ถ่ายได้มาลูก มา
สว่างคาตาครับผม ถ่ายได้ไหมครับ ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ ถ่ายได้นะครับ
อเวนเจอร์อเวนเจอร์
โอ้ทำไมน่ารักจังเลย
นี่บาปลูกไข่สู
เออเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
วัด ผู้พ่อไทยสารเนาะ ตอนที่ว่าผมขึ้นมา คุมปีการทำแสดงบอก ผู้มีหน่อยหน่อยนอนเงี้ยกันสามคน
เต็มที่ครับผม ขยะเยอะมากครับ
ที่อยากที่ไปกินที่มาที่ครับ เก่งมาก เมื่อซื้อเลยบอก ทำหมันทำใจ นะ สามปีซ้อนสองปีซ้อนเลยนะ นี่จุดกล่องมาหน่อย ดูแม่ดูแม่ดูแม่ด้วย
ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยทุกคนยิ้มหนึ่ง
ยิ้มรอๆยิ้มขาว
ไหนไหนหน้าเบื้อง
ไอเหนือยิ้มรอๆก่อนเร็วเร็ว
ซุปเปอร์ฮีโร่
เหนือสองเหนือเหนือ
ยิ้มลูกยิ้มจะได้ของเล่น
ได้ซุปเปอร์ฮีโร่นะ
แต่ต้องพูดความจริงลูก
เออ
พูดจริงพูดจริง
ยากให้ ยากให้เลย
ย่าให้เลย
ยากให้เลย
พ่อให้ดิ
ยิ้มต่อ
มีมีไหนหน้าบึ้งคนเดียวมีเหนือยิ้มอยู่
เอาบึ้งยิ้มไม่ได้ของเล่นในบัตรนี่
เออออกไปออกแม่ไอ้ไง
ยิ้มยิ้มแต่กล้อง
แม่สวัสดีครับแม่ แม่มาสิ
มา
แม่กันไหนเนาะ ไป เดินตามปลอดภัยลูกนะ สามคนนี้จะมีการไปลูกเพลงกันหมดนี่
โอ้ เออแต่ นะเอา ไง เพื่อพวก
ไปลูกไป
เพื่อพวกกันเพื่อมากันนั่นใช่แล้ว
เราเอฟซีเนี่ยเอา เป็นในมือหนึ่งสนุกสนานสนุกสนานแต่ผลงานโชว์ใครใครที่กำลังจะหาหมอลำใหญ่นะบอกเลยว่าไปดูมาหลายคณะแล้ว จบที่นี่
คุณ
ข้อดีคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่
ขอบคุณบอสบิ๊กมากครับที่ โอ้ยเนาะถือว่า
ทำไมทำไมทรงนี้
ฮะ
คือทรงนี้
กะมันกันนั่นละน้ำกันนั่นละเออก็คือเออมันกะ มันสิก็ถือว่า ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณบอสบิ๊กนะครับที่อ่าที่ว่า เมตตา ที่มาศิลปินคนไทยนะครับเพราะว่า
เบอร์เนี่ยหนักเพราะว่าคิดถึงซึ่งกันและกัน
เออคิดถึงกันกันเพราะว่า ศิลปินคนไทยก็
อย่ารัวอย่ารัวเล่นอย่ารัว
เออก็อ่ายังโซเชียลยังยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณบอสบิ๊กพี่แพรวนะครับที่ เอ็นดูเอ้าเอ็นดูที่งานศิลปินคนไทยนะครับที่ ซอยเหลือถือว่าซอยเหลือแล้วกันเนาะ เอฟซีของแสงทองฟินแลนด์กับมาซอยศิลปินไทยหลายหลายขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ของช่องแสงทองฟินแลนด์
ปีก่อนเราพูดคำเดิมทำไม
อืม
ปีนี้เราอยู่จุดไหนก็ช่างเรายังพูดคำเดิม
กะ
ถึงแม้เราไม่ได้อยู่จุดสว่างแต่ว่ายังพูดคำเดิม
กะพูดเรื่องเดิมเพราะว่ามันกะ เนาะ ก็ถือว่าที่เมืองเฮากับพัฒนาผลงานอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนี้หัวหน้ามาพูดเก่งมาก
เออนั่นแหละมันเอาถือว่าเปิดใจ
ไม่ใช่วันนี้หัวหน้าหัวหน้ามาพูดเก่งมากกว่านี้จริงๆ
ถ้าถ้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกเนี่ยอย่างนี้แหละเปิดเปิด
เก่งวันนี้บอก
เออเออถ้าอยู่โตเกียวมิวสิกดีดีกว่านี้แต่ว่าเออก็ถือว่า ขอบคุณขอบคุณพี่แก้วขอบคุณบอสบิ๊กก็แล้วกันเพราะว่า มัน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 ยากที่เฮาสิ เดินทางโดยที่บ่มีอ่าอาศัย แรงพักพิงก็แล้วกันเนาะว่าพื้นว่ามันต้องมีแรงพักพิงที่ว่า
แรงพิงเข้ามาสูตรเขาพิงบอก
เออ เออมันกะ ว่าพื้นว่าตรงนี้ ปูผ้าผ้ายางก็แล้วกันเนาะถือว่าปูผ้ายาง ผ้ายางในจุดโซเชียล จุดต่างๆที่ว่ามันไปยากมายากเนาะสมมุตินี่คันคันว่าบ่ได้มันก็ไปยากมายากอีหลีแม่นบ่แม่นบ่เอาบ่แม่นบ่พื้นอีหลีเด้ ไปยากมายากอีหลีเด้
มื่อนี้บ่ได้อย่างดีๆที่เราบอก
อัน
มื่อนี้เราบอก
เออบ่ก็ได้ดีกีหน่อย
แต่เกี่ยว
เออบ่บ่อันที่ว่าฮักกันฮักกันอีหลี
เนาะ
เพราะว่า
เพราะพ่อพ่อบอกว่า
ที่ว่า
มาร์กก็ร้อยคนมาร์คพูดด้วยเพราะว่า
พูด เป็น
หนึ่งคนที่อายสองมัน
น้อยน้อยจริงอันนี้คือ ถือว่าเป็น intro อุ้ยประมาณว่า อยู่ในโลกส่วนตัวที่สูงมาก อืมอันนี้คืออยู่ในโลกส่วนตัวสูงมาก คันบ่เป็นหมู่ดีบ่คนดี บ่เนี่ยอืม คือแบบว่า หายใจเอาแบบว่าแบบว่า
บอกว่ารู้จักมาตั้งแต่สมัย
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือรู้
พ่อใช่ไหม เรากับมันมีดูสมัยมันมีดู
เออเอาอันแต่แต่พูดละแต่พูดละแบบว่าแต่ก่อนสิไปฟินแลนด์เอา
ถ้าสมัย
แต่ก่อนสิไปอีหลีแม่นบ่ ก่อนสิไปอีหลี
งูจะกับว่าสมัยตั้งแต่ เรากับพันมีลูกมีเต่ามีเต่ามีดา
แม่นอันนี้คืออีหลีแต่ก่อนสิไปฟินแลนด์พร้อมนี่แม่นอีหลีเอา อีหลีเด้ก่อนสิไปพร้อม เจ้าไปปั๊บเจ้าจังโพดว่าเจ้ามีข่าวว่า อันนี้โพดว่าโอ้คอย คอยดีใจแล้วว่าอัน เนี่ยข่าวมาโพดเนี่ยอัน ข่าวที่ว่าเขาเขาลงเว็บลงอย่างลงเว็บบอร์ด
ว่าว่าใครกับบ้านมันบอก
เออนั่นล่ะเจ้า
แฟนข่าวช่อง
เออนั่นล่ะ
ช่องนั้นช่องนี้พูดฉันได้ว่าเออเออเออ
เออเออเออพูดว่าเจ้านั่น
เออ
อยู่ติดอันดับใน อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่า
อินฟลูอินฟลูเอนเซอร์
ติดอันดับ อ่าที่ติดอันดับเออนั่นล่ะ อันนี้คือจริงๆแล้วนะอันนี้คือแบบว่าควรควรจะติดอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังๆแล้วเจ้า
อินฟลูเอนเซอร์
เออแล้วเจ้าก็ไปตำบักหุ่งตำที่บ่เป็นบักหุ่ง เออหาอย่างอื่นมาตำบักหุ่งมาทำไม
ที่ใคร
เออนะคล้ายๆว่า
เหมือนเราไปขุด
ใช่ให้มันคล้ายกับตำบักหุ่งที่สุด อันนี้คอยคอยเบิ่งเจ้าเลย
จะกุ้งเหมา
โอ้คอยเบิ่งเจ้าไป
เจ้าที่ตาควายเดีย
ติดตามเพราะว่าอัน เจ้ามันเป็นโม่ข่อยเนาะอันแต่ในเฟซอ่ะเบิ่งเจ้าแม่ตลอด ไปเจ้าละเออแม่ที่อัน นั่นเจ้าก็มาตำบักหุ่งที่มันไม่บักหุ่งหรอก
มีแต่เรื่องกินก่อนไอ้นี่
อ่ะ
มันบอก ว่า มันมีขึ้นช่องไอ้สองครั้งหนึ่ง
เออ
ที่บินทั้งช่อง
เออแต่ว่าคอยจำได้ว่าคอยจำเจ้าตั้งแต่เจ้าตำบักฮุงที่ว่นบักฮุงอันนี้คือแบบว่นบักฮุงที่ว่าเจ้าหาเนี้ยคล้ายๆบักฮุงมาตำบักฮุงเนี่ย
มันมัน มัน
เออคล้ายๆคล้ายๆบักฮุงแต่ว่าว่นบักฮุงมาตำ อันนี้คือจริงๆเลยผมติดตาม เออแต่ว่าเอออุ้ย อยู่หุ่นมันมีอีเนาะข่อยคือจังซี่นะ โมเมนต์จังซี่โมเมนต์จังซี่เนาะ
มีมี
เออ บ่มีไปเลยเออ นี่เนาะคนเฮามันสู่ชีวิตไปจังซี่เลยขึ้นไปจังซี่นะอืม นี่โอ้เจ้าซุ้มเจ้าดังเนี่ยบ่แม่นว่าข่อยว่าซุ้มเจ้าดังเพราะว่า ข่อยเบิ่งเจ้าว่า
วันนี้หัวหน้าหัวหน้ามาพูดเปลี่ยนมาก
เออไม่มันเอ้าปีหนึ่งปีหนึ่งเรากินใบที่นั่น
ที่สองล่ะ
ปีสอง เรากินแกนที่นี่ อ่ะกินแกนที่นี่
พี่หน้าล่ะ
ปีหน้า ตกมา
ปีหน้ามากคนหน้าเราแบบนี้คือเขาหมด
แม่นแม่นก็จ้างวงข่อยข่อยก็มาคือเราแต่แม่นข่อยว่า
เนาะ
อีหลีอันนี้คืออีหลี
เอาสิ สี่
ครับ ปีหน้าตุลา เพิ่นจ้างระเบียบมาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ
คันจะปังมาบอก จะมาคันจะบายยัง
คันว่างมาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้คือไอ้คำสารเลยมาอีหลีอันนี้คือ
เป็นคลิปแรกที่หัวหน้ามากบอกแบบเล็กกว่า
บอก เมียน บ่เมียน อีหลีเด้อคันข่อยข่อยบ่อยากข่อยข่อยบ่อยากเว้า ข่อยเป็นคนโง่กับไผข่อยข่อยเป็นคนว่าคันเว้าไปแล้วย่านเขาเกลียดเพื่อเว้าแล้วบ่ถูกใจเขา เว้าไปแล้วบ่ถูกใจเขาเขาสิสั่งข่อยบ่มันสิแม่นเป็นประมาณนี้
คนเราตั้งอยู่
บ่แม่นบ่แม่นย่านอยู่
เฮามันชมลงชมลมคนสักคนลุ่มสร้างอยู่แล้ว
ย่านแบบว่าคันเว้าไปแล้วเพื่อ
เอาไว้ภาษาที่ไหน
บ่เออบ่แม่นบ่เว้ามื้อนี้บ่รู้เรื่อง นะก็เลยย่านว่า เราเป็นคนบ่ไปเลยนะอันนี้คือเป็นคนบ่ไปเลยย่านย่านคนบ่ถูกใจ เขาก็อยากเป็นคนที่แบบว่าอย่างคนว่าเว้าไปแล้ว เขาบ่ผิดกับไผ บ่บ่อยากผิดกับไผอันนี้คือแบบว่าเป็นคนบ่อยากบ่อยากผิดกับไผแบบว่าอยากถือใจกับทุกคนคือว่าบอกมากเขาสวัสดีครับสวัสดีครับผม เออคือความจริง อันนี้คือไม่อยากผิดกับใครเลย
ปีนี้
ไม่อยาก
ย่างก้าวอะไรนี้
กำลังจะสามสิบเอ็ดนี่เดือนหน้าสามสิบเอ็ด
คือเถ่า
อีกเขาอยู่ ไอ้คือเดือนหน้าก็สามสิบเอ็ด
ลูกกับสาม ย่างเขาสามเดือน อืม เป็นพ่อเถ่าหายแล้วเขายืนดูเขายังสาวเราอยู่
โอ้ยบอล
เฮ็ดดังไหมเฮ็ดตาไหมเพื่อ ความฟังมันที่หนึ่ง
ถามเจ้าอยู่ว่าเจ้าเฮ็ดหยังมาเจ้าขึ้นนาน
ฉันไม่ได้อย่างเลยเบิ้งก็ดังฉันบิดเป็นคนอย่างนี้นี่
เออนะว่าแม่นต้องถามกันว่าเราไป แม่นสิว่าอันนั้นจะสร้าง
ความลับ
เออความลับเออนั่นล่ะ
ความลับ เข้าเอาเอาไอพี่หนาซะ
พี่น้อง เราไล่เมียมือนอนตั้งแต่ ตีหนึ่ง เราอยากเมียเราอย่างไรไปทำไม
ย้อนยังเอา
ไปยินว่าเมียเราอย่างไรพี่เทียบพี่พ้าวเนี่ย
หัวหน้ามากเขาว่าหัวหน้ามากเรื่องสี่มันไม่เวลาของกินสะพายหัวหน้ามากให้แบบนี้ บรรยากาศกันนี้
คนหักกันว่าเราไปคนหักกันก็เลยเป็นแท็กซี่ซื้อดอก
อาจจะกันบรู้เรื่อง
แมน
คุยกันด้วยไม่ใช่ว่า
อันนี้
ไม่ได้คุยกันเรื่อง ประโยชน์คุยเรื่องความเป็นใจเนาะ
ใช่ จริงใจอันนี้คือไม่ใช่นะครับอันนี้คือแบบว่ารู้จักตั้งแต่ก่อนไปฟินแลนด์จริงๆอันนี้ ก่อนไปฟินแลนด์ไอหลีโมเมนว่าบอกเอาก่อนมีเมียเอาก่อนมีเมียมีลูก
กับพ่อเมียกันล่ะ
เออนั่นละนั่นละก็บอกพื้นว่า
เจ้าของพ่อเมียกันล่ะ
หูจักกันก่อน
เรื่องของพ่อเมีย
แมนท่านนี้มีคือกัน
เจ้าของอะไรหัดลองเพียง
ไอ้
ลองเขาป้าเขาดงอยู่ตลาดอะไร
ทักทักมาห่วงอันนี้ทักมาก่อนห่วง
เออ
อันนี้คือความจริงคือว่าเห็นจังนี้ แล้วก็ไม่เห็นอีกเทือนึงคอยเอาคอยรออีดี เฟียดมันเห็นอันนี้เนาะแบบว่ามันมันคือเรื่องที่โผล่มา
เออ
มาโผล่มาตอนเจ้าพูดว่า เว็บบอร์ดที่แบบว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ ที่โด่งดังในตอนนี้อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้คือเจ้าพูดตอนยุคที่แรกตอนนี้
เสียง
แล้วพอเห็น ตอนนั้นที่ดีมันคือแบบว่าอันนี้เอออันนี้ดี คือเห็นกันเลย นี่แหละครับนี่แหละคือเป็นมาที่ผู้รู้จักกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดอร์นี่อันนี้คือจริงๆ
เนาะ ความเป็นมาเป็นไปเนาะ
ที่ที่รู้จักกัน
พักผ่อนเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
ไปเจอกันเนาะ
แน่วันที่ห้า มาอีกครั้งหนึ่งวันที่ห้า
วันนี้ห้ามอะไรอะไรที่เจ็ด
เอ๊ะ ช่างเนี่ยช่างหลายนี่วันที่ห้าก็ยอม
โอเคนะ รักเลยหน่อยบ๊ายบาย แมน ถูกซ้ายเก็บล่าแล้วไปแบบไปแบบแม่ไปแบบแม่
เมาคอยเมาอยู่คอยเขาว่าไล่เลย
เมาบ่เมา บ่เมาดอก
แต่ว่าแต่เรา
แม่ออกมานี่
แต่เราไปเสียหายเนาะ
ไม่ใช่
เราไปเสียหาย
บ่แม่นผู้เบิ่งกับตาลายแล้วครับ ตากล้องกับตาลายแล้วครับตา ตากล้องก็ตาลายแล้วครับ ตอนนี้ รวมเสร็จแล้วคนถือกล้อง คนถือกล้องก็ตาลายแล้วครับ ตอนนี้
เอ้ยเกียร์มาลาด้วย
อ้าวฮอซี่ไม่นอนเหรอครับ
ดวงตะเวน เราเป็นผู้รอดชีวิตนี่ผู้สอบผู้สอบ
หมูโจครับหมูโจ ตากล้องหมูโจครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ถือกล้องผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม สว่างคาตา ตากล้องไม่ไหวแล้วครับ ตากล้องสู้ชีวิต ไปแล้วครับ สวัสดีครับ